สวัสดีค่ะ นิชาจาก The Girl with CG วันนี้เรามาดูวิธีการเซฟ node ที่เราได้ทำการสร้างไว้ เพื่อที่จะใช้ในโปรเจกต์ถัดๆไปในโปรแกรม Blender กันนะคะสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้ก็จะสืบเนื่องมาจากการปั้นน้องเห็ดเนาะซึ่งนิชาได้ทำการสร้างสารบัญในส่วนของการสร้าง Material Node Simple Toon ไว้ให้เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับใครที่อยากจะสร้าง Material Node ไว้ใช้งานเองเนี่ย ก็สามารถข้ามมาดูที่สารบัญตรงนี้ได้เลยเนาะเอาละทีนี้นิชาก็จะจัดการเปิดไฟล์ Blender ขึ้นมาใหม่นะ ก็จะเป็นไฟล์เปล่าๆแบบนี้เนาะ จากนั้นเนี่ยให้เราไปที่เมนูไฟล์เนาะ ก็จะอยู่ที่ทางด้านบนตรงนี้นะ คลิกเข้าไปแล้วก็จัดการใช้คำสั่ง append เนาะ จากนั้นเนี่ยนิชาก็จะไปที่ Project File ในส่วนของ Mushroom เนาะ ก็จะเป็นที่อยู่ของ Node Simple Toon นั่นเองนะทำการดับเบิลคลิกเข้าไปที่ไฟล์ Blender เนาะ ให้เราหาคำว่า Node Tree เนาะ ก็จะอยู่ที่ตรงส่วนนี้ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะ จากนั้นก็ทำการคลิกตรงส่วนนี้ แต่ก่อนที่เราจะทำการ append เนี่ย ให้เราคลิกที่ fake user กันก่อนเนาะ ตรงนี้สำคัญมากเลยนะ ถ้าเกิดว่าไม่ทำการคลิกเนี่ย ตัวของ Simple Toon เนี่ยก็จะหายไปเนาะตอนที่เราทำการเปิดไฟล์ขึ้นมาใหม่นะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการติ๊กในส่วนของ Fake User ด้วยเนาะ จากนั้นก็ทำการ append หลังจากที่เราทำการ append เสร็จเรียบร้อยเนี่ยนิชาก็จะไปที่เมนูไฟล์นะ จากนั้นก็ไปที่ default เนาะ แล้วก็ทำการคลิกในส่วนของ Save Startup File เนาะ แล้วก็คลิกอีกหนึ่งครั้งก็เป็นอันเรียบร้อย จากนั้นเนี่ยนิชาก็จะทำการปิดไฟล์ Blender ตัวนี้ไปเนาะเพื่อทำการ refresh นะ แล้วก็จัดการเปิดไฟล์ Blender ขึ้นมาใหม่เนาะ โอเคอ่ะทีนี้นิชาจะทำการ add วัตถุเข้าไปนะโดยการกด Shift A เนาะก็จะเป็นการทดลองละคราวนี้ใช้เป็น UV sphere เนาะจากนั้นก็ทำการคลิกขวาเนาะเลือกเป็น Shade Smooth นะ แล้วก็ไปที่ Workspace Shading นะ จากนั้นก็ทำการกด New ในส่วนของ Material เนาะ นิชาจะทำการลบ Principled BSDF ไปก่อนนะโดยการกด X เนาะ จากนั้นก็ทำการกด Shift A นะ แล้วก็ search คำว่า Simple Toon นะ นี่เราก็จะได้ node Simple Toon เข้ามาใช้ละในทุกๆโปรเจกต์ที่เราต้องการเนาะ โอเคอ่ะ แล้วก็สามารถปรับแสงได้ ปรับเงาได้นะ อยากจะให้เงามีลักษณะเป็นแบบไหนเนาะ อันนี้จะแสดงผลได้ดีเนี่ยก็ต่อเมื่อเราใช้ Viewport Shading เนี่ยเป็นแบบ Render เนาะ แล้วก็จัดการเปิดในส่วนของแสงด้วยนะ โอเค เรียบร้อย อยากจะให้เงาของเราเนี่ยมีแสดงสีสันแบบไหนก็ได้เนาะ โอเค นี่ก็จะเป็นในส่วนของ Node Simple Toon ที่เราได้ทำการสร้างไว้ แล้วก็อยากจะให้มันฝังอยู่ในโปรแกรม Blender เนาะ จะได้แบบว่าใช้ได้ในทุกๆโปรเจกต์ที่เราต้องการนะจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาในการทำ node ขึ้นมาใหม่เนาะ โอเคค่ะ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับนิชาด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย